สวัสดีค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์ทุกๆคนค่ะ แม่หมอมาบอกดวงสัปดาห์ที่1ของเดือนพฤศจิกายน 2563 คนที่เกิดวันอาทิตย์สัปดาห์นี้ คุณได้ไพ่ The Emperor จักรพรรดิผู้ครองฟ้านะคะ ไพ่ใบนี้ หน้าไพ่บอกถึง อำนาจบารมี ในสัปดาห์นี้ จะให้คุณ หรือความสำเร็จ ถ้าคุณเป็นผู้ชายที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ การเติบโตความมั่งคั่งยิ่งใหญ่หรือว่าตำแหน่งนะคะ มาเรื่องการเงินค่ะ ฟังคำทำนายเลย การเงินคนวันอาทิตย์ เมื่อคุณได้ไพ่ใบนี้เป็นช่วงขาขึ้นค่ะ ด้านการเงินไม่ว่าที่ผ่านมาจะเป็นอย่างไร มาถึงสัปดาห์นี้ จะมีรายรับเข้ามาเป็นกอบเป็นกำ มีเงินเข้าหลายทาง ตามความสามารถของแต่ละคนนะคะ บางคนก็มีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ คอยอุปถัมภ์ทุกอย่างค่ะ มาการงานคนวันอาทิตย์นะคะ การงาน 1-7 พฤศจิกา 2563 มีความก้าวหน้ามากกว่าเดิม มีการขยับขยาย คือ ผลงานออกมาในทางที่ดีค่ะ เป็นช่วงจังหวะงานรุ่ง ทั้งงานประจำและธุรกิจส่วนตัวค่ะ ดวงชะตามีโอกาสทำงานกับคนต่างชาติหรือได้เดินทาง ไปต่างประเทศเกี่ยวกับงานนะคะ ความรักค่ะ สำหรับคนโสดคนม่ายมีโอกาสได้แฟน หรือคู่ต่างชาติ หรือต่างวัย มากๆนะคะ คนครองรักครองเรือนจะรักมั่นคง ชื่นชมคู่ของตน ยกย่อง ให้เป็นคนเก่ง คนพิเศษในใจเหนือใครๆค่ะ สุขภาพคนวันอาทิตย์สัปดาห์นี้ คุณแข็งแรงดีมากๆ ที่ต้องระวังก็จะเป็นความเครียดคิดมาก นอนไม่หลับค่ะ ปวดหัวไมเกรน หรืออุบัติเหตุทางศีรษะ เดินชน มีของหล่นทับหล่นใส่ศีรษะนะคะ จากความรีบร้อนของตัวคุณเองนั่นแหละค่ะ ดวงคนวันอาทิตย์ต้นสัปดาห์ของเดือนพฤศจิกายนนี้ คุณดวงดีมากๆนะคะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แม่หมอนะคะ จะได้มาพบกันในคลิปต่อๆไป กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ